1 2 3จะได้ไหมไม่เห็นนะอันนี้ไม่เห็นของจริง
ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เกลลี่จะมาเล่นรูบิกอีกแล้ว แต่วันนี้เราจะไม่เปิดตาเล่น เราจะปิดตาเล่นใช่ไหมลูก
ใช
เดี๋ยว่เราจะมาลองดูกันนะคะ เกลลี่เลือกเป็นรูบิกตัวนี้นะคะทุกคน ซึ่งเรามีหลายอันมากเลยนะ แต่ว่าเกลลี่เขาเลือกอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้เกลลี่นะคะ ปิดตาแล้วก็ทำรูบิกอันเนี้ยให้มันนะคะ สีเดียวกันหมดเลยนะคะ เกลลี่พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เราไม่มีผ้าปิดตานะ เราจะใช้แมสนะคะ อันนี้คือแมส2ชั้นเลยนะ เดี๋ยวแม่เกดจะปิดให้นะ นี่นะคะทุกคน ตอนนี้แม่เกดปิดตาให้น้องเกลลี่โดยใช้แมส2ชั้นนะคะ ปิดแน่นมากๆเลยนะคะ ดูหูก็รู้แล้วว่าแน่น <laughs> มา อันนี้นะคะ พร้อมหรือยังคะ ไม่มีเวลานะ
พร้อมแล้ว
ไม่มีเวลาแต่ให้ทำให้ได้นะ 1 2 3จะได้ไหม ไม่เห็นนะ อันนี้ไม่เห็นของจริง ไหนดูดิ เฮ้ย เปิดตาดิเกลลี่ สำเร็จ ทำได้ไงอะ
มันมีเลข
อันนี้เห็นไหม อันนี้เห็นไหม
ไม่เห็นหลับตาที่จริงมันมีเห็นตัวหยดหนึ่งแล้วเกลลี่ก็หลับตาเลยเพราะว่าไม่อยากขี้โกง
ไม่เห็นใช่ไหม อ๋อ งั้นเอาใหม่ งั้นขออีกรอบหนึ่งได้ไหม โอเค โอเค เดี๋ยวจะหาว่าน้องเกลลี่แอบดูนะ ขออีกรอบหนึ่งนะคะ มา ปิดตา ปิดตา ปิดตาไม่พอต้องเงยหน้าขึ้นค่ะ ได้ไหม เงยหน้าได้ไหม เออ อ่ะ 1 2 3 เริ่ม เฮ้ย ขอดูก่อน อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ เดี๋ยวดูสิ เปิดตาได้ ถูกต้อง เกลลี่ทำได้ โอเคทุกคนเชื่อยัง เกลลี่ทำได้เขาจำเอาเหรอลูก
ใช่
อ๋อ นี่นะคะทุกคน วันนี้เราแค่ลองซ้อมนะ แต่ว่าทำได้อะทุกคน เก่งมาก โอเค ใครชอบฝึกเล่นรูบิกบ้างก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้เก่งมากๆเลย ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย